ถ้าใครที่อายุ หกสิบ ขึ้นไปนะฮะ เรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดในชีวิตเลยก็ได้ครับ เพราะวันนี้เราจะมาสำรวจ ห้า นิสัยที่เห็นกันบ่อยๆ ซึ่งอาจจะกำลังส่งผลต่ออายุขัยของเราอย่างเงียบๆ โดยที่เราไม่รู้ตัวเลย เอาละครับ นี่คือตัวเลขที่น่าตกใจจริงๆนะครับ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ของคนที่จากไปก่อนวัยอันควร คือก่อนอายุ แปดสิบห้า ปีเนี่ย มีนิสัย ห้า อย่างนี้เหมือนกันเป๊ะเลย และที่มันน่าเศร้ายิ่งกว่าก็คือ คนส่วนใหญ่ไม่เคยรู้ตัวเลยด้วยซ้ำครับ โอเค เรามาเจาะลึกกันหน่อยนะฮะ เคยไหมครับ เวลาเราไปหาหมอแล้วเล่าอาการให้ฟัง แล้วหมอก็ตอบกลับมาว่า อ๋อ แก่แล้วก็เป็นแบบนี้แหละ เป็นเรื่องธรรมดา ผมจะบอกว่าประโยคนี้แหละครับ คือคำโกหกที่อันตรายที่สุดเลย เพราะอะไรน่ะเหรอครับ เพราะว่าคนที่อายุ เก้าสิบ กว่าๆแล้วยังแข็งแรงปลุงปังเนี่ย พวกเขาไม่ได้มียีนวิเศษอะไรมาจากไหนเลยนะฮะ เคล็ดลับมันมีแค่อย่างเดียวจริง ๆ คือพวกเขารู้วิธีหลีกเลี่ยงกับดักทางชีววิทยาที่เรากำลังจะคุยกันนี้แหละครับ เอาละครับวันนี้เราจะมาดูกันเรื่องอะไรบ้าง ก็จะมีเรื่องของคำโกหกที่ว่าแก่แล้วก็เป็นธรรมดานี่แหละ แล้วก็จะเจาะลึกไปที่ ห้า นิสัยที่เป็นกับดักเลย คือกับดักความเหงา ภัยเงียบจากเก้าอี้ วังวนความกังวล ความเชื่อผิดๆเรื่องการนอน และสุดท้ายกับดักอาหารสุขภาพที่หลายคนคาดไม่ถึงเลยครับ มาเริ่มกันที่นิสัยแรกเลยนะฮะ นั่นก็คือการแยกตัวออกจากสังคม หรือที่ผมเรียกว่ากับดักความเหงา ลองนึกภาพตามนะฮะ มีเรื่องราวของคุณป้าสมศรี หลังจากที่สามีที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมาตั้ง สี่สิบ ปี ได้จากไป ชีวิตของคุณป้าก็ค่อยๆ เปลี่ยนไป ท่านค่อยๆ ถอยห่างออกจากโลกภายนอกทีละนิดทีละนิดอย่างช้าๆ แรก ๆ มันก็ดูเหมือนไม่มีอะไรนะฮะ ป้าสมศรีเริ่มปฏิเสธคำชวนไปงานบุญ เลิกไปวัด แล้วก็ไม่ค่อยโทรหาเพื่อนๆละ เพราะรู้สึกว่าไม่อยากรบกวนใคร รู้ตัวอีกทีผ่านไปแค่ หก เดือน โลกทั้งใบของป้าสมศรีก็หดเหลือแค่ สาม ที่ คือบ้าน ตลาด แล้วก็โรงพยาบาล ป้าสมศรีก็พยายามบอกตัวเองนะว่า ไม่เป็นไรหรอกนะ เราก็ยุ่งๆของเรา ปลูกผักเลี้ยงหลานไป แต่นี่แหละครับ คือความผิดพลาดที่ร้ายแรงที่สุด เพราะป้าสมศรีสับสนระหว่างการมีอะไรทำกับการได้เชื่อมต่อกับผู้คน ซึ่งสองอย่างนี้มันไม่เหมือนกันเลย และความแตกต่างนี่แหละครับ ที่เป็นเส้นแบ่งบางๆ ระหว่างการมีชีวิตกับความตาย และถ้ามาดูในทางวิทยาศาสตร์นะฮะ ข้อมูลนี้น่าตกใจมาก รู้ไหมครับว่าความเหงาแบบเรื้อรังเนี่ยมันส่งผลร้ายต่อร่างกายเราเทียบเท่ากับการสูบบุหรี่วันละ สิบห้า มวนเลยนะ ไม่ได้พูดเล่นนะฮะ มันเพิ่มความเสี่ยงที่จะเสียชีวิตก่อนวัยอันควรถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เพิ่มความเสี่ยงเป็นโรคสมองเสื่อมอีก หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ถามว่าทำไมมันถึงร้ายแรงขนาดนั้น ก็เพราะว่าร่างกายเราน่ะสิครับ มันตีความว่าความเหงาคือภัยคุกคามต่อการเอาชีวิตรอด พอเป็นแบบนั้นปุ๊บ ร่างกายก็จะเปิดโหมดสู้ กระตุ้นการอักเสบเรื้อรังไปทั่วทั้งตัวเลย ทำลายภูมิคุ้มกัน แล้วก็ค่อยๆ กัดกร่อนสมองเราจากข้างใน ทีนี้เรามาลองเช็คตัวเองกันหน่อยดีไหมฮะ ลองถามตัวเองดูนะว่าในหนึ่งสัปดาห์ปกติปกติเนี่ยเรามีบทสนทนาที่มีความหมายจริง ๆ กี่ครั้ง ไม่นับแค่ทักทายสวัสดี สบายดีไหมแล้วแยกย้ายนะฮะ เอาแบบที่ได้คุยกันจริง ๆ ถ้านับแล้วได้น้อยกว่า ห้า ครั้ง นั่นคือสัญญาณเตือนเขตอันตรายแล้วนะฮะ แต่ถ้าน้อยกว่า สอง ครั้ง อันนี้ต้องบอกว่าอยู่ในภาวะฉุกเฉินแล้วจริง ๆ แล้วเราจะหนีออกจากกับดักนี้ได้ยังไงล่ะ ลองเริ่มง่ายๆ ด้วยกลยุทธ์ คนใหม่ หนึ่ง คนต่อเดือนดูไหมฮะ ไม่ใช่ไปหาคู่นะครับ แต่หมายถึงการเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เจอคนใหม่ๆ อาจจะลองไปเป็นอาสาสมัครสอนหนังสือ หรือเข้าร่วมกลุ่มเดินออกกำลังกายตอนเช้า หรือไปช่วยงานที่วัด แต่อันที่ผมว่าทรงพลังที่สุดเลยนะฮะ คือการเชื่อมต่อกับคนต่างรุ่น ลองสอนเด็กๆทำอาหาร หรือสอนทำสวนดูสิครับ การที่เราได้ถ่ายทอดความรู้ของเราให้คนรุ่นหลังเนี่ย มันสร้างเป้าหมายในชีวิตได้ดีมากๆเลย หรือจะลองเรียนรู้วิธีใช้วิดีโอคอล จะได้คุยเห็นหน้าลูกๆหลานๆที่อยู่ไกลกันก็ได้ครับ การได้เจอผู้คนมันช่วยเยียวยาจิตใจเราได้ก็จริง แต่ว่ามันมีศัตรูอีกตัวหนึ่งครับ ที่ร้ายกาจมาก มันสามารถลบล้างความพยายามดีๆ ทั้งหมดของเราได้เลย นั่นก็คือนิสัยอันตรายข้อที่ สอง ภัยเงียบจากเก้าอี้ หรือการนั่งนานเกินไปนั่นเองครับ ลองมาดูเรื่องของคุณป้ามาลีนะฮะ อายุ เจ็ดสิบ ปี ท่านดูแลสุขภาพดีมาก เดินออกกำลังกายทุกเช้า สามสิบ นาที กินผักกินวิตามินครบ แต่ว่านะฮะ มันมีแต่ใหญ่ ๆ เลยครับ คือหลังจากออกกำลังกายเสร็จปุ๊บ คุณป้ามาลีจะกลับมานั่งอ่านหนังสือพิมพ์ สาม ชั่วโมง ดูละครอีก สี่ ชั่วโมง ทำงานฝีมืออีก สอง ชั่วโมง รวมๆแล้ววันหนึ่งคุณป้านั่งนิ่ง ๆ เกิน สิบ ชั่วโมง และนี่คือความจริงที่โหดร้ายมากๆครับ การเดิน สามสิบ นาทีตอนเช้ามันไม่สามารถชดเชยหรือลบล้างความเสียหายจากการนั่งแช่ สิบ ชั่วโมงได้เลยอ่ะไม่มีทางครับ โดยเฉพาะในวัยที่เกิน หกสิบ ไปแล้ว ร่างกายเรามันไม่ให้อภัยง่ายๆ ตอนนี้เลยนะฮะ ผมอยากให้ลองทำแบบทดสอบง่ายๆ นี้ไปพร้อมกันเลย มันเป็นแบบทดสอบทางการแพทย์จริง ๆ ที่ใช้ประเมินความแข็งแรงของร่างกายได้ดีมาก หาเก้าอี้ที่มั่นคงของสักตัวนะฮะ นั่งลงไป แล้วเอามือกอดอกไว้ ทีนี้ลองลุกขึ้นยืน แล้วนั่งลงทำสลับกัน ห้า ครั้ง โดยห้ามใช้มือช่วย ห้ามใช้แรงเหวี่ยง เป็นไงครับ ถ้าทำแล้วรู้สึกว่ามันลำบาก ตัวโยกเยก หรือทำไม่สำเร็จ ต้องยอมรับความจริงนะฮะว่าเก้าอี้ตัวนั้นมันเริ่มขโมยความเป็นอิสระไปจากชีวิตเราแล้วล่ะครับ แต่อย่าเพิ่งท้อนะฮะ ข่าวดีคือทางแก้มันง่ายกว่าที่คิดเยอะเลย มันคือกฎที่เรียกว่า ห้า ศูนย์ สิบ จำง่ายๆเลยครับ ทุกครั้งที่นั่งครบ ห้าสิบ นาที เราต้องลุกขึ้นมาขยับตัว สิบ นาที ไม่มีข้อยกเว้นเลยนะฮะ ลองตั้งนาฬิกาปลุกเตือนทุกชั่วโมงก็ได้ หรือตอนดูทีวีพอตัดเข้าโฆษณาปุ๊บ ลุกขึ้นมาย่ำเท้าอยู่กับที่ ยกเข่าสูงๆ การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ แค่นี้แหละครับ พอทำไปเรื่อยๆ สะสมกัน ผลลัพธ์ของมันช่วยชีวิตเราได้จริง ๆ นะครับ เรื่องนั่งนานว่าน่ากลัวแล้วนะฮะ แต่ยังไม่ใช่ที่สุด เพราะนิสัยต่อไปเนี่ย คนที่อายุเกิน หกสิบ กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะกำลังทำมันอยู่โดยไม่รู้ตัว นั่นก็คือวังวนความกังวลเรื้อรังครับ อย่างเรื่องของคุณป้าอิสราอายุ หกสิบเจ็ด ท่านไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็นคนเครียดเลยนะ แต่ท่านภูมิใจด้วยซ้ำที่เป็นคนวางแผนรอบคอบ คือในแต่ละวันเนี่ยคุณป้าอิสระใช้เวลาหลายชั่วโมงเลยไปกับการคิดถึงแต่เรื่องแย่ๆที่อาจจะเกิดขึ้น เรื่องสุขภาพ เรื่องเงิน เรื่องอุบัติเหตุ คิดวนไปวนมา จนกระทั่งไปตรวจสุขภาพ ผลออกมาว่าระดับฮอร์โมนความเครียดหรือคอร์ติซอลของท่านน่ะสูงจนเป็นพิษ ความดันก็พุ่งไปโซนอันตราย ร่างกายเหมือนอยู่ในโหมดเตรียมสู้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งความกังวลเหล่านี้มักจะมาจากสี่หลังใหญ่ ๆ เลยครับ คือกลัวเป็นภาระให้ลูกหลาน เสียใจกับเรื่องในอดีตที่แก้ไขไม่ได้ ความเครียดจากการต้องดูแลคนอื่น แล้วก็ความเศร้าจากการสูญเสียไม่ว่าจะสุขภาพหรือคนที่รัก ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ ความเครียดที่อันตรายที่สุด มันไม่ใช่ตอนที่เราตกใจกลัวสุดขีดนะ แต่มันคือไอ้เสียงขึงๆในหัว เสียงของความกังวลที่มันดังอยู่เบาๆ แต่ดังไม่เคยหยุดสะสมมาเป็น สิบ สิบ ปี คุณป้าอิสราก็เริ่มเปลี่ยนตัวเองครับ โดยใช้สิ่งที่เรียกว่าโปรโตคอลแห่งความสงบ ง่ายๆเลยคือ ท่านแบ่งทุกเรื่องที่กังวลออกเป็น สอง กอง กองแรกคือสิ่งที่ควบคุมได้ อย่างเรื่องอาหารการกิน การนอน หรือความคิดของเราเอง ส่วนกองที่ สอง คือสิ่งที่ต้องยอมรับ เช่น การตัดสินใจของลูก สภาพเศรษฐกิจ หรือความตาย เพราะการพยายามไปควบคุมสิ่งที่มันควบคุมไม่ได้ มันคือสูตรสำเร็จของการทำลายตัวเองชัดๆ เลยครับ ท่านยังเปลี่ยนคำถามที่ถามตัวเองด้วยนะฮะ จากที่เคยทรมานตัวเองด้วยคำว่า ถ้าเกิดล่ะ ถ้ามันเป็นแบบนั้นล่ะ เปลี่ยนมาเป็นคำถามที่สร้างสรรค์กว่า เช่น เราอยากให้หลานๆจดจำเราในแบบไหน และจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ท่านตระหนักได้ว่าเราไม่สามารถคิดให้หายเครียดได้หรอก แต่เราต้องขับมันออกจากร่างกาย ท่านก็เลยเริ่มฝึกโยคะเบาๆ นั่งสมาธิ เอาไปทำสวน เพื่อให้ร่างกายมันได้ปลดปล่อยความตึงเครียดพวกนั้นออกไปจริง ๆ พอความเครียดมันสะสมมันก็มักจะลากเพื่อนตัวร้ายอีกตัวหนึ่งมาด้วยเสมอ ซึ่งก็คือนิสัยอันตรายข้อที่ สี่ นั่นคือการนอนน้อยหรือนอนไม่มีคุณภาพ ซึ่งส่วนใหญ่มันเกิดจากความเชื่อที่ผิดมหันต์เลยครับที่ว่าคนแก่แล้วไม่ต้องนอนเยอะก็ได้ ตรงนี้ต้องขอย้ำดัง ๆ ชัด ๆ เลยนะฮะ นี่คือความจริงทางชีววิทยา คนอายุ เจ็ดสิบ ต้องการการนอนหลับเท่ากับคนอายุ สามสิบ เป๊ะ ๆ เลย นั่นคือ เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมงต่อคืน พอพออายุเกิน หกสิบ ไปแล้ว การนอนมันไม่ใช่แค่การพักผ่อนอีกต่อไป แต่มันคือภารกิจเอาชีวิตรอดเลยครับ เพราะช่วงที่เราหลับลึกนี่แหละ สมองของเราจะเปิดโหมดแม่บ้าน ออกมากวาดล้างโปรตีนขยะที่เป็นตัวการของโรคอัลไซเมอร์ ระบบภูมิคุ้มกันก็จะกดปุ่มรีเซ็ต หัวใจกับหลอดเลือดก็จะได้รับการซ่อมบำรุงครั้งใหญ่ และถ้าใครยังไม่เชื่อนะฮะ ลองดูข้อมูลจากฮาร์วาร์ดเนี่ยครับ มันน่ากลัวมาก คนที่อายุเกิน หกสิบ แล้วนอนน้อยกว่า เจ็ด ชั่วโมงต่อคืน จะมีความเสี่ยงเป็นโรคหัวใจสูงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เสี่ยงเป็นโรคหลอดเลือดสมองหรือสโตรกสูงขึ้นถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วสมองก็จะแก่เร็วกว่าคนอื่นถึง สาม เท่า นี่มันไม่ใช่แค่ตัวเลขลอยๆนะครับ แต่มันเหมือนคำพิพากษาที่กำลังคืบคลานเข้ามาหาเราอย่างช้าๆเลย ทางออกที่ผมว่ามัน work มาก ๆ เลยนะฮะ คือโปรโตคอล สาม สอง หนึ่ง จำง่ายๆแบบนี้ครับ สาม ชั่วโมงก่อนนอนหยุดกินมื้อหนักๆ สอง ชั่วโมงก่อนนอน หยุดดื่มน้ำหรือของเหลวเยอะๆ จะได้ไม่ต้องลุกมาเข้าห้องน้ำกลางดึก และที่สำคัญ หนึ่ง ชั่วโมงก่อนนอน ปิดหน้าจอทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นทีวีหรือมือถือ เพื่อให้ร่างกายสร้างฮอร์โมนการนอนหลับได้เต็มที่ อ๋อ แล้วก็มีอาวุธลับอีกอย่างนะฮะ ก่อนนอนลองใช้เวลาสัก สิบห้า นาที เขียนทุกเรื่องที่กังวลลงในกระดาษ เขียนเสร็จพับเก็บไปเลย มันเหมือนเราได้เทขยะออกจากหัวก่อนที่จะล้มตัวลงนอนครับ การนอนหลับที่ดีมันคือรากฐานสำคัญของการมีอายุยืนยาวเลยครับ แต่มันยังมีนิสัยข้อสุดท้ายที่เหมือนยาพิษที่ออกฤทธิ์ช้าๆ ที่คนนับล้านกำลังทำอยู่ทุกวัน นั่นก็คือ กับดักอาหารสุขภาพ คือการกินอาหารที่ใครๆก็บอกว่าดีต่อสุขภาพ แต่จริงๆ แล้วมันอันตรายมาก อย่างเรื่องของคุณลุงประสิทธิ์อายุ เจ็ดสิบสาม ปี คือคุณลุงประสิทธิ์เนี่ยท่านทำตามที่หมอแนะนำเป๊ะๆเลยนะฮะ กินธัญพืชเยอะๆ กินวิตามินซี อาหารเช้าทุกวันของท่านก็เลยเป็นข้าวต้มปาท่องโก๋ แล้วก็น้ำส้มคั้นแก้วโตๆ ท่านไม่รู้เลยสักนิดว่านั่นคือการจุดไฟให้การอักเสบทั่วร่างกายมันลุกโชนขึ้นมา เพราะต้องเข้าใจก่อนว่าร่างกายของคนวัย เจ็ดสิบ บวกมันไม่เหมือนเดิมแล้ว การจัดการน้ำตาลมันแย่ลงทำให้ข้าวขาวหรือแม้แต่ขนมปังโฮลวีตเนี่ยมันทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งปรี๊ดยิ่งกว่ากินช็อกโกแลตซะอีก ส่วนน้ำส้มคั้นก็เหมือนระเบิดน้ำตาลฟรุกโตสที่ตับที่เริ่มแก่แล้วมันรับมือไม่ไหว ลองเปลี่ยนดูสิครับ เปลี่ยนเป็นอาหารเช้าที่ช่วยดับไฟอักเสบ อย่างไข่ ผักใบเขียว แล้วก็อะโวคาโด แบบนี้ดีกว่าเยอะเลย จริง ๆ แล้วร่างกายของคุณลุงประสิทธิ์ส่งสัญญาณเตือนมาตลอดเลยนะฮะ แต่ท่านก็เข้าใจผิดคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดาของคนแก่ ไม่ว่าจะเป็นอาการปวดข้อตลอดเวลา สมองตื้อๆ มึนๆ ช่วงบ่าย เหนื่อยง่ายทั้งที่ก็นอนพอ หรือแผลหายช้า ต้องย้ำตรงนี้เลยว่าทั้งหมดนี้มันไม่ใช่ความแก่ครับ แต่มันคือสัญญาณของการอักเสบภายในร่างกาย ซึ่งไอการอักเสบเรื้อรังนี่แหละคือต้นตอของสารพัดโรคร้าย ทั้งโรคหัวใจอัลไซเมอร์ เบาหวานไปจนถึงมะเร็ง ทางออกก็คือการปรับอาหาร แล้วก็อาจจะเสริมด้วย สาม ทหารเสือที่จำเป็นมาก ๆ คือโอเมก้า สาม ดีๆ วิตามินดี แล้วก็แมกนีเซียมครับ เอาละครับ ตอนนี้เราเห็นภาพรวมของกับดักอันตรายทั้ง ห้า ข้อแล้ว เหมือนเรามีแผนที่อยู่ในมือแล้วนะฮะ แต่ส่วนที่มันน่าทึ่งที่สุด มันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราตัดสินใจที่จะเริ่มเปลี่ยนแปลงแค่เพียงข้อเดียว เพราะมันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าเอฟเฟกต์โดมิโนขึ้นในร่างกายของเราครับ คือพอเราเริ่มแก้นิสัยแค่ข้อเดียว นิสัยข้ออื่นๆ มันจะดีขึ้นตามกันมาเป็นทอดๆ อย่างน่ามหัศจรรย์เลยครับ ลองนึกภาพตามนะฮะ พอเราเริ่มขยับตัวมากขึ้น เราก็จะนอนหลับได้ดีขึ้น พอนอนดีขึ้น ความเครียดมันก็น้อยลง พอเครียดน้อยลงการอักเสบในร่างกายก็ลดลงไปด้วย แล้วพอการอักเสบลดลง เราก็จะมีเรี่ยวมีแรงมีพลังงาน อยากจะออกไปเจอผู้คน เห็นไหมครับ ทุกอย่างมันเชื่อมกันหมดเลย และนี่คือรางวัลสุดท้ายที่ทรงพลังที่สุดครับ งานวิจัยจากฮาร์วาร์ดเขายืนยันเลยนะฮะว่าคนที่สามารถหลุดพ้นจากกับดักอันตราย ห้า ข้อนี้ได้ จะมีอายุยืนยาวขึ้นโดยเฉลี่ย สิบสองถึงสิบห้า ปีเลยทีเดียว และที่มันสำคัญยิ่งกว่าตัวเลขนะฮะ มันคือ สิบห้า ปีที่เต็มไปด้วยคุณภาพ เป็น สิบห้า ปีแห่งความอิสระ ความสดใส และความสุขครับ การเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้เริ่มต้นได้ตั้งแต่วันนี้เลยนะฮะ ร่างกายของเรามันสุดยอดมาก เป็นเหมือนเครื่องจักรที่พร้อมจะฟื้นฟูตัวเองอยู่ตลอดเวลา แค่รอให้เรามอบเครื่องมือที่ถูกต้องให้มันเท่านั้นเอง คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ก็คือ นิสัยข้อไหน ที่จะเป็นโดมิโนตัวแรก ที่จะจุดประกายการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิตของเราครับ
ไม่ต้องออกกำลังกาย เทคนิคก่อนนอนของหมอญี่ปุ่น ญี่ปุ่นที่ช่วยให้ร่างกายเผาไขมันทั้งคืน
ถ้านุ่นบอกว่าแค่นอนหลับก็เผาผลาญไขมันได้ คุณจะเชื่อไหมคะ ฟังดูเหมือนคำโฆษณาที่เกินจริง แต่ความจริงแล้วในร่างกายของเรามีระบบพิเศษที่ทำงานเงียบๆทุกคืน ขณะที่เราหลับอวัยวะหลายส่วนได้พักผ่อน แต่มีระบบหนึ่งกำลังเผาผลาญไขมัน ซ่อมแซมเซลล์ และเตรียมร่างกายให้พร้อมสำหรับเช้าวันใหม่ ระบบนี้ไม่ได้ต้องพึ่งการวิ่งหนัก หรือออกกำลังกายจนเหนื่อย แต่ต้องอาศัยการเปิดสวิตช์ที่ถูกต้อง โดยเฉพาะบริเวณสะบักหลังและต้นคอ ซึ่งเป็นจุดสำคัญที่หลายคนมองข้าม วันนี้รายการสูงวัยใกล้หมอ จะพาคุณมารู้จักความลับจากญี่ปุ่น วิธีง่ายๆ ใช้เวลาเพียง สาม นาทีก่อนนอน ที่ช่วยให้ร่างกายเผาผลาญไขมันได้ ตลอดทั้งคืนอย่างเป็นธรรมชาติ ถ้าพร้อม แล้วไปฟังกะ ลุงหมอคะ พอคุณได้ยินว่าแค่นอนหลับก็เผาผลาญได้ ก็น่าจะสงสัยเหมือนกัน เพราะภาพจำของคนส่วนใหญ่ คือการเผาผลาญต้องมาจากการวิ่ง หรือการออกกำลังกายหนักอย่างน้อยวันละ สามสิบ นาที แต่ความจริงทางการแพทย์พบว่าผู้สูงอายุไทยมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ มีปัญหาโรคเรื้อรัง และไม่สามารถออกกำลังกายหนักได้สม่ำเสมอ ร่างกายจึงต้องพึ่งระบบเผาผลาญพื้นฐาน งานวิจัยด้านสรีรวิทยาระบุว่า แม้ในช่วงที่เรานอนนิ่ง ร่างกายยังใช้พลังงานเพื่อรักษาอุณหภูมิและซ่อมแซมเซลล์ หากระบบนี้ถูกกระตุ้นอย่างถูกวิธี จะช่วยเพิ่มการใช้พลังงานได้จริง โดยไม่ต้องขยับตัวมาก สิ่งที่ผมพูดถึงคือไขมันสีน้ำตาลครับ ไขมันสีขาว นั่นคือไขมันที่สะสมอยู่ที่พุง สะโพก และต้นแขน มีหน้าที่เก็บพลังงานไว้ใช้ยามจำเป็น แต่ในผู้สูงอายุไทยพบว่ามากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ มีไขมันชนิดนี้สะสมเกินความจำเป็น ส่งผลให้ความดันโลหิตและระดับน้ำตาลสูงขึ้น ตรงกันข้าม ไขมันสีน้ำตาลไม่ได้ทำหน้าที่เก็บสะสม แต่ทำหน้าที่เผาผลาญพลังงานเพื่อสร้างความร้อน งานวิจัยระบุว่าไขมันสีน้ำตาลสามารถใช้พลังงานได้มากกว่าเนื้อเยื่อทั่วไปหลายเท่า แม้ขณะพักผ่อนหรือหลับ หากถูกกระตุ้นอย่างเหมาะสม จะช่วยเพิ่มการเผาผลาญพื้นฐาน โดยไม่ต้องออกแรงหนัก ซึ่งเหมาะมากกับผู้ที่เดินได้เพียงวันละ สามพัน ถึง สี่พันเก้าร้อย และจำกัดการบริโภคน้ำตาลไม่เกิน ยี่สิบห้า กรัมต่อวัน จุดที่น่าสนใจคือไขมันสีน้ำตาล รวมตัวหนาแน่นที่สุดอยู่บริเวณรอบสะบักหลังและต้นคอนั่นเอง เมื่อไขมันสีน้ำตาลถูกกระตุ้น มันจะดึงเอาไขมันสีขาวที่สะสมอยู่ตามหน้าท้องและสะโพก มาใช้เป็นเชื้อเพลิง สร้างพลังงานความร้อนให้ร่างกายอย่างต่อเนื่อง กระบวนการนี้ช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญพื้นฐานได้ แม้ในขณะพักผ่อน งานศึกษาพบว่าผู้ใหญ่ที่มีการทำงานของไขมันสีน้ำตาลดี จะเผาผลาญพลังงานได้มากขึ้นประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยไม่ต้องออกกำลังกายหนัก เหมาะกับผู้สูงอายุที่เดินได้เพียงวันละ สามพันเก้าร้อย และควบคุมการบริโภค น้ำตาลไม่เกิน ยี่สิบห้ากรัม ต่อวัน เปรียบเหมือนบ้านที่มีเตาผิง ไขมันสีขาวคือฟืน ส่วนไขมันสีน้ำตาลคือเตา หากไม่จุดไฟฟืนก็จะกองพอกพูน ดังนั้นสิ่งสำคัญไม่ใช่การหาฟืนเพิ่ม แต่คือการรู้วิธีปลุกถ่านในเตาผิง ให้ไฟมันลุกโชนอุ่นว่าไปทั้งคืน เข้าใจแล้วค่ะ คือกุญแจสำคัญไม่ใช่การวิ่ง หรือออกกำลังกายหนักทุกวัน แต่คือการทำให้เตาเผาพลังงานภายในร่างกายทำงานอย่างถูกจังหวะ คนที่กินเยอะแล้วไม่อ้วน มักมีไขมันสีน้ำตาลที่ตื่นตัวดี ทำให้อัตราการเผาผลาญพื้นฐานสูงกว่าคนทั่วไป งานวิจัยพบว่าคนกลุ่มนี้มีความเสี่ยง โรคอ้วน และเบาหวาน ลดลงประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แม้จะเดินเพียงวันละ สี่พัน ถึง ห้าพันเก้าร้อย และควบคุมน้ำตาลไม่เกิน สามสิบ กรัมต่อวัน ตรงกันข้าม หากเตาผิงดับ ต่อให้กินน้อย ไขมันก็ยังสะสม เพราะระบบเผาผลาญไม่ทำงานเต็มที่ ความจริงคือไขมันสีน้ำตาลยังอยู่ในร่างกายทุกคน เพียงแต่มันอาจจะหลับไหลอยู่ เพราะไม่มีใครไปปลุกมัน ในญี่ปุ่นเรามีคำเรียกบริเวณสะบักว่าเคนโคโคสุ ซึ่งไม่ได้หมายถึงแค่กระดูก แต่สื่อถึงศูนย์กลางของพลังชีวิต คนญี่ปุ่นเชื่อกันมานานว่าถ้าสะบักยังยืดหยุ่น เลือดจะไหลเวียนดี ร่างกายจะยังแข็งแรง งานศึกษาด้านสรีรวิทยาพบว่าผู้สูงอายุที่ขยับสะบักได้ดี มีอัตราการไหลเวียนเลือดสูงกว่ากลุ่มที่สะบักติดแข็งประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และมีอาการปวดไหล่ลดลงอย่างเห็นได้ชัด แม้จะออกกำลังกายเพียงวันละ สามถึงห้า นาทีเท่านั้น แต่ถ้าสะบักไม่ขยับเปรียบเหมือนเตาผิงที่ไม่มีการเขี่ยถ่าน สุดท้ายไฟก็ดับ คนญี่ปุ่นสูงอายุ ส่วนใหญ่ยังเดินตัวตรงหลังไม่ค่อม นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลจากวิถีชีวิตที่ให้ความสำคัญกับท่าทาง และการขยับสะบักในชีวิตประจำวัน ตั้งแต่นั่ง เดิน จนถึงการยืดเหยียดเบาๆ งานวิจัยในเอเชียพบว่าผู้สูงอายุที่หลังตรงและไหลไม่ห่อ มีความจุปอดและการไหลเวียนเลือดดีกว่ากลุ่มหลังค่อมประมาณ สิ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในทางตรงกันข้าม คนที่หลังค่อม ไหล่หอ สะบักติดแข็ง มักทำให้หน้าอกปิด หายใจตื้น ระบบเผาผลาญทำงานลดลง ส่งผลให้น้ำหนักขึ้นง่าย ปวดเมื่อยบ่อย และรู้สึกเหนื่อยง่าย นี่คือปัญหาใหญ่ของคนยุคใหม่ เราใช้ชีวิตแบบนั่งมากขึ้น นั่งทำงานหน้าคอมพิวเตอร์ นั่งดูโทรศัพท์ นั่งดูโทรทัศน์ติดต่อกันวันละ แปด ชั่วโมง หรือมากกว่านั้นโดยไม่รู้ตัว พฤติกรรมนี้ทำให้ไหล่หอ หลังงอ และสะบักติดแข็ง งานวิจัยด้านสุขภาพในเอเชียพบว่า ผู้ที่นั่งต่อเนื่องนานเกิน หก ชั่วโมงต่อวัน จะมีอัตราการเผาผลาญพื้นฐานลดลงอย่างชัดเจน แม้บางคนจะพยายามออกกำลังกาย เดิน หรือวิ่งวันละ ห้า กิโลเมตร แต่ถ้าสะบักไม่ขยับ เตาผิงพลังงานก็ยังไม่ถูกจุด ผลคือเผาผลาญได้ไม่เต็มที่ น้ำหนักลดช้า และรู้สึกอ่อนล้าได้ง่าย แม้จะไม่ได้ออกกำลังกายก็ตาม ผมจะบอกวิธีที่ง่ายมากๆที่ทำบนเตียงก่อนนอนได้เลย วิธีนี้ใช้เวลาแค่ สาม นาที แต่ช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญได้ทั้งคืน งานวิจัยด้านกายภาพบำบัด พบว่าการขยับสะบักอย่างถูกวิธี สามารถเพิ่มการไหลเวียนเลือดบริเวณหลังและต้นคอได้มากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลาไม่กี่นาที และช่วยให้กล้ามเนื้อคลายตัวก่อนนอน เหมาะมากสำหรับผู้ที่นั่งนานวันละ แปด ชั่วโมง หรือมีอาการไหล่ห่อหลังตึง ท่านี้เรียกว่า บีบปีกนางฟ้า เป็นการขยับเบาๆ ไม่ต้องออกแรง ไม่ทำให้เหนื่อย แต่ช่วยปลุกไขมันสีน้ำตาลให้เริ่มทำงาน และที่สำคัญคือมัน คือการจัดระเบียบกระดูกสันหลังและสะบัก ขั้นที่หนึ่ง ให้นั่งสบายๆ นั่งขัดสมาธิ สบายๆบนเตียงหรือบนเก้าอี้ก็ได้ หลังตรงแต่ไม่เกร็ง ขั้นที่สอง ยกแขนทั้งสองข้าง ขึ้นเป็นรูปตัววิวซอกงอ ลงต่ำ มือชี้ขึ้นด้านบน ขั้นที่สาม ค่อยๆบีบสะบักหลังทั้งสองข้างเข้าหากัน พร้อมหายใจออกยาวๆ จะเริ่มรู้สึกอุ่นบริเวณหลังและต้นคอ ซึ่งเป็นสัญญาณว่าระบบเผาผลาญเริ่มตื่นตัว ขั้นที่สี่ ค้างท่านี้ไว้ สาม วินาที แล้วนับในใจอย่างช้าๆ จากนั้นขั้นที่ห้า หายใจเข้าและคลายแขนออกอย่างนุ่มนวล ทำซ้ำทั้งหมด สิบ ครั้ง งานวิจัยพบว่าการเคลื่อนไหวลักษณะนี้ช่วยเพิ่มการไหลเวียนเลือดได้มากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และช่วยให้ผู้ที่มีอายุเกิน หกสิบ ปีหลับลึกขึ้น ใช้เวลาแค่ประมาณ สาม นาที แล้วล้มตัวลงนอนได้เลย ความอุ่นวับวาบนั่นคือสัญญาณว่าไขมันสีน้ำตาลกำลังตื่นตัว เมื่อเราบีบสะบักอย่างถูกจังหวะ ระบบประสาทจะส่งสัญญาณให้ร่างกายเพิ่มการไหลเวียนเลือดและการสร้างความร้อนอย่างเป็นธรรมชาติ ความรู้สึกอุ่นนี้มักคงอยู่ต่อเนื่องระหว่างการนอนหลับ ทำให้การเผาผลาญทำงานได้ยาวนานขึ้น งานวิจัยด้านการนอนหลับพบว่าผู้สูงอายุที่กระตุ้นกล้ามเนื้อช่วงหลังและคอเป็นประจำ มีอัตราการหลับลึกเพิ่มขึ้นราว สามสิบเปอร์เซ็นต์ และช่วยลดการตื่นกลางดึก โดยเฉพาะในกลุ่มอายุเกิน หกสิบ ปี เมื่อหลับลึก ฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับการฟื้นฟูจะหลั่งได้ดีขึ้น จึงช่วยในการซ่อมแซมร่างกาย และเผาผลาญไขมันอีกทางหนึ่งเลยครับ หลังจากที่คุณทำท่าบีบปีกนางฟ้า สิบ ครั้งแล้ว ร่างกายจะเริ่มตอบสนองตั้งแต่คืนแรก หลายคนจะรู้สึกอุ่นบริเวณหลังและต้นคอ หลับ